แสดงแล้ว นะครับประมาณหนึ่งทุ่มนะครับสวดอภิธรรมเสร็จ สวดอภิธรรมเสร็จประมาณหนึ่งทุ่มเบิงลิเกนะครับเวทีใหญ่ครับเวทีใหญ่ซ้ำเวทีหมอลำเลย เวทีใหญ่ซ้ำเวทีหมอลำเลยครับผมลิเกลูกกบเสียงหวาน สวัสดีครับ นี่นางเอกลิเกบอกครับนี่ครับนางเอกลิเกครับนางนางนางเอกลิเกที่จะมาแสดงคืนนี้ใช่ไหมครับ
ว่าก่อน
ฟ้อนมาคือเป็นไงท้องแปนแท้
แค่ก่อนแน่ ว่าจะได้เลย
ลิเกอย่างไรคือสิฟ้อนแข็งแท้
นี่อะไร เฮ็ดบ่เป็นเด้อลิเกเด้อว่าบ่เป็นอันนี้สิคืออยู่นี่
สวัสดี
กับพี่น้องตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่
อันนี้นางเอกลิเกป่ะครับนี่เคยเล่นลิเกป่ะครับ อืม เขามีผู้เบาลิเกเด้ <laughs> บอ บอสิบอกให้ฟังเมื่อนั้นแม่บ้านไอ้ว่าโอ้ยเดี๋ยวหาลิเกมาให้ย้ายจากมือหนึ่งก่อนว่าสั่นคือเฮาก็สิคิดว่าสิโทรหาหมอนี่ล่ะเพราะว่ารู้จักรู้จักแกแล้วแกก็เคยเอาคริสตัลไปขายให้เออผู้นั้นผู้นั้นก็โทร อันอ้ายว่าโอ้ยโทรหาหมอที่เอาคริสตัลมาขายแต่ว่าอ้ายบ่ได้บอกว่าซื้อหยังเนาะเพิ่นก็โทรเพิ่นเพิ่นก็พิมพ์หาอันลูกกบเสียงหวานก็เลยว่าโอ้เออหมอนี่ล่ะก็รู้จักกันอยู่ อย่าว่าเถอะสั่นที่แท้ผู้เบาเก่าเพิ่นอยู่คณะนี้
โดนมาแล้วแม่ตั้งแต่หนูเป็นสาวนอน
<laughs>
โอ้มาได้แท้ตี
โอ้เบิ่นเบิ่นโอใส่เฮาแหม โอใส่เฮา
แล้วไม่โอ้ยังบอก
มาครบทีมเต็มวงนะครับคณะลูกกบเสียงหวานเพิ่นก็เป็นลิเกชื่อเสียงดังคือกันครับพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งลิเกงานสวดอภิธรรมยายสวยเด้อครับงานเห็นดียายมื้อแลงมีลิเกครับ ลิเกวงใหญ่อยู่ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับพี่น้องไกลๆผู้ใดเดินทางมาได้มาให้กำลังใจเด้อมาต้อนรับสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาต้อนรับถือว่าเพิ่นเป็นแขกบ้านแขกเมืองเด้อพี่น้องลิเกมาเยือนถิ่นหมอลำ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามามาคุยกับ หัวหน้าวงหน่อยครับ คุณลูกกบเสียงหวานนะครับ จริง ๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจริง ๆ รู้หูจักกันมาโดนแล้วเนาะใช่ไหมลูกกบ
นานโอ้ไปสิบสิบปีแล้วมั้งตั้งแต่ตั้งวงใหม่ๆเลยอ่ะใช่ไหมครับ
ครับ ลูกกบเสียงหวานนะครับ ตอนนั้นช่วงช่วงนั้นเล่นซิทคอมอะไรนะ
อ๋อลิเก เอส พี ช่องวันสามสิบเอ็ด
อ๋อเออนะครับ
ใช่
พี่น้องเพิ่งสิ
เป็นพระเอกคู่กับพี่จิ้งหรีด
คือวันนี้พี่น้องบ้านเฮาต้องมาต้อนรับ ถือว่าเป็นแขกบ้านแขกเมืองเนาะลิเกพามาเยือนถิ่นหมอลำเลย
ใช่ครับครั้งแรกเลยนะผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลย
มาอยู่อยู่อยู่ศูนย์กลางถิ่นหมอลำเลยมหาสารคามนี้คือเป็นศูนย์กลางของของหมอลำเลยนะครับ
ศูนย์กลางอ๋อ ครับ
แล้วก็มาเล่นที่บ้านหมอลำด้วยวันนี้มามามาแสดงให้คุณยายดูนะครับงานสวดอภิธรรม
ครับผมยังไงฝากแฟนๆชาวมหาสารคามแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่เป็น
ครับ
เอฟ ซี ของคุณบอยศิริชัยนะครับลองมาชมการแสดงในรูปแบบลิเกภาคกลางกันบ้างนะครับอาจจะถูกใจไม่ถูกใจไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ ยายอ่ะเป็นลิเก
อ้าวจริงปะ
ใช่ครับ ยายเป็นนางเอกลิเกก็เลยหาลิเกมาให้ยาย
อ๋อ อ๋อถึงถึงต้องมีลิเกมาอ๋อ
ครับ ยายเป็นนางเอกลิเกมาก่อน
ครับ
ที่ที่บ้านก็มีวงลิเก
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ เป็นวงลิเกตั้งแต่รุ่นคุณยาย
อ๋อ อ๋อ
ครับมีเครื่องดนตรีอะไรก็ยังเก็บไว้อยู่พวกเครื่องเก่าใช่
ยังเก็บไว้อยู่เลยอ๋อ
ที่บ้านเป็นเคยเป็นวงลิเกมาก่อนก็เลยหาลิเกมาให้ยาย
แถวแถวนี้มีลิเกเล่นด้วยเหรอครับ
ไม่มีครับ สมัยก่อนนะมี
อ๋อ
สมัยก่อนมี
แต่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นอีกเอ่อลิเกทางภาคอีสานก็จะมีหลายคณะอยู่
อยู่โคราชครับโคราชบุรีรัมย์เลยประมาณนี้ครับแต่แต่ที่มหาสารคามไม่น่าจะมี
อ๋อ อ๋อ ไม่น่าจะมีใช่ไหม ยังไงฝากตามมาชมด้วยนะครับ
โอ้ยแค่เสียงพูดก็หวานแล้วครับ เสียงลิเก
<laughs> ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่กบแนะนำหน่อยว่าวันนี้แบบมีใครมาบ้างถือไปเลยครับ
อ๋ออ๋อขอขออนุญาตนะครับเจ็ดพันหนึ่งร้อยนะครับ
ผมเจ็ดพันหนึ่งร้อยคนดูโอ้โห
วันนี้ก็มีพระเอกคู่ผมก่อนขออนุญาตแนะนำนะครับผมอันนี้เป็นนะครับน้องเบลชาตรีนะครับผมก็
สวัสดีครับ
Facebook เบลชาตรีนะครับฝากติดตามเป็นพระเอกอินดี้นะครับผม
คืนนี้เจอกันครับผม
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมกับศิลปินคนอื่นๆต่อนะครับอ่าใครดีเดี๋ยวกันนะ ขอขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับอ่ะ อีกหนึ่งศิลปินนะครับนางเอกผู้นำด้วยกันนะครับผมน้องนาเดียพอลูมานะครับผมของคุณบอยครับ <laughs>
ตอนนี้มัน fever
นาเดียพอลูมานะครับผมอ่านะครับผม ขออนุญาตอีกหน่อยนะครับนางเอกผมอยู่ไหนอ่ะเอาเอาอาร์ตอารินอ่ะนี่พระเอกครับผมมาอาร์ตอารินนะครับขออนุญาตนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยครับผม
สวัสดีแฟนๆนะครับของ
คุณบอยศิริชัย
คุณบอยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเพจลูกกบด้วยนะครับ แล้วก็เพจอาร์ตอาดินด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม <laughs> โบอยู่ไหนไม่รู้ โบไม่มาใช่ปะ
บอกคืนนี้เข้ามาดูลิเกกันเยอะๆนะจ๊ะ
ครับผมอ่ะอ่ะฟังฟังหน่อยฟังหน่อย
ครับผมคืนนี้เข้ามาดูลิเกกันเยอะๆนะครับสนุกสนานแน่นอนครับผม
ครับผม ครับผมอ่ะอีกหนึ่งคนครับคนสุดท้ายละเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำดาราสุดหล่อหุ่นเท่ครับน้องเมย์พิวัฒน์นะครับผมฝากด้วยนะครับรับรองสนุกสนานอย่างแน่นอนครับวันนี้เขาจะเป็นโกงในรูปแบบอะไรไงก็รอติดตามรับชมกันนะครับ อ่านี่นี่อีกคนนึงครับ เป็นคนในตำนานนี่ พี่มิเกลบูรพาครับเป็นดาวตลกสุดแซ่บนะครับผม
สวัสดีค่ะ คืนนี้เจอกันนะคะ
เจอกันเออ <laughs> อ่าแล้วก็นะครับหมูเอมังเย็บนะครับผมอ่านะครับแล้วก็น้องโอ๊ตนะครับผมนี่คือดาวตลกในทีมงานของลูกกบเสียงหวานนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ฝากด้วยครับผม เออผมคู่แข่งกับบอยศิริชัยครับ เอฟซีเทนนะครับฝากด้วย
<laughs> น้องโบอยู่ไหนไม่รู้อ่ะไม่เป็นไรนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามคืนนี้นะครับรับรองสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับผมครับขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณครับป้าเจ็ดพันสี่ร้อยคนเดี๋ยวดูเวทีกันครับ ฮะ เดี๋ยวเขาคุยก็ได้
ของช่องร้อยแปดอะไรสักอย่าง
เขาไม่ได้ใส่ชื่อตัวนี้
แม่
ไปตรวจรางวัลที่สองที่หนึ่งที่สองยัง
พระเอกหล่อมากค่ะพระเอกลิเก แต่แต่เห็นเห็นก็ยังแบบอยู่ครบวันนั้นวันนั้นวันที่วัดโกกากไปเจอพี่เกลค่ะก็ยังไปทักแกอยู่ ป้าเออไปเจอจำหนูได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยอ๋อแต่ก็ไม่รู้นะว่าจะจำได้หรือเปล่า เพราะว่าวันนั้นหนูหนูเดินออกมาจำมาขึ้นรถตรงเวทีลิเกพอดีอะค่ะอยู่วัดโกกากแต่ไม่รู้ว่าคณะอะไร
อะไรนะคิดว่าจะมีที่ทักขา
เออ ก็ลองโทรไปอยู่แต่รู้ว่าแหละไม่ว่างไม่ว่างเออติดอยู่แล้ว
ติดอันนั้นของแม่เหนือ
ลูกขึ้นไปได้ลูกลูกขึ้นไปเลย
ไม่รู้วันนี้เขาเขาโชว์หรือเปล่า ไม่ว่าอะไรเลย
มาเบิ่งกันมาเบิ่งลิเกเด้อพี่น้องมีลิเกมา เห็นให้ยายสวยเบิ่งมาเบิ่งลิเกเด้อมีเด้อ ที่บ้านแม่แตนอยู่นี่แหละอยู่สำนักงานใจเกินร้อยมาเบิ่งลิเกเด้อพี่น้อง หมู่บ้านต่างๆก็ได้บ้านเฮาบ่มีเบิ่งเด้อลิเกอะ บ่มีนี่มาเล่นแถวนี่ลิเกลิเกมาแต่อยุธยาเด้อค่ะ มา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 เบิ่งลิเกบ้านเกียบขามเรียนรุ่นแสดงมา ดอนน้องน้องขามามาเบิ่งลิเกพ่อแม่พี่น้องเฮาบ่ได้เห็นดิ เพราะว่าลิเกมีแต่ทางไทยทางเฮาบ่มีลิเกเด้อค่ะ
มีงานที่ชัยภูมิ
เพิ่นมา
วงเขาเขามา
เล่นให้ยายสวยเบิ่ง เพิ่นเป็นหมู่พวกเดียวกันกับนายบอยเพิ่นก็สิเล่นหลายชั่วโมงอยู่ เล่นจนจบพุ่นล่ะ มาเด้อมาเบิ่งมาเบิ่ง
แปดพันสองสวัสดีค่ะ แม่มาเบิงลิเกเด้อ หามาจากอยุธยามาให้กำลังใจทีมงาน แต่แฟนหลินดี
แม่เห็นของพ่ออีหยังที่ไป ต่างประเทศ
ฝากกำลังใจ เพิ่นก็ถือโอกาสมาซอยงานคุณยายพอดีค่ะเพราะว่าจริงๆเราก็กะไกลเนาะเพิ่นก็รับเขตทางนั้น
อยู่อยุธยา
แม่นอันนี้ก็ต่างว่าเออมามาซอยคุณยายสวยแล้วก็ มา ช่วยพี่บอย ช่วยพี่บอยด้วย คืออย่างนี้นั่งขึ้นไปเต้นทั้งหานห้องแถวมันขึ้นอีกไหม ตัดหนามาหน่อยไหม ธนาคารกสิกรมาหรือยัง
กสิกร
ของของยายแบงค์อ่ะเขาเห็นเขาบอกว่าจะเข้ามา
ยังครับ
นี่ไงตัวเองอันนี้ก็โทรมา
ไอ้ว่า สิถามมันที่อะไรไอ้ จังหวะ เออลิเก
ลูกกบเสียงหวานค่ะคืนนี้ เขาเอารถบัสมาเลย
เจ้าอยู่ขอนแก่น
อ๋อรถบัสมา <coughs> เสียดายว่าได้เบิ้งอยากเบิ้งให้
ได้ของมาซอยอ่ะ ประมาณนี้ สวดสวดให้อภิธรรมจบ
กดแลโอ๊ยกดแลพะนะ
สวด สวด ก็ได้
กดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ
ไปเวทีลิเกด้วย
วันนี้ก็จะร่วมฟัง
มาบอก
คุณยายสวดก่อนแล้วก็ค่อยจะออกไปงานที่ร้อยเอ็ดนะคะ
จังไรโทรมาเลย โอ้อันเฟซแอนแม่นบ่นี่
มืออื่นกับยูมือนี้กับยู
เออ เออเออ มาซอยไอ้ในเด้อไอ้เดี๋ยวบ่ได้
เล่นดีค่ะจริงจริงๆเขาบอกว่าในเขตในเขตอยุธยาเขารับแค่เก้าหมื่นเองนะตัวเอง
ใช่ ก็เลยมาฟ้าเวทีก็ใหญ่มากเลยนะพูดถึงเวทีก็ใหญ่แล้วทีมงานกี่คนหกสิบ
หกสิบแปดคนที่พี่กบบอก
แล้วก็ ครับเขาก็จัดเต็มให้เราเลยเดือนนี้ กำลังสั่งเวที
มีฉากมีอะไร แต่เวทีเขามาถึงก่อนแบบ
ครับ
มีสองงาน
ชื่ออะไรฮะ
<laughs>
ชื่ออะไรครับฮะ
อะไรนะ
โอ้น้องเปาเปาครับ
โอ้ยเบาเบา
เรียนอยู่ที่ไหนครับ โรงเรียนอะไรครับ ยังไม่ได้เข้าโรงเรียน
<laughs> แก้มไหม แก้มเหมือนคุณยายเลย
วันที่สามมาอยู่บอก มาอยู่ได้
สวัสดีค่ะ อ๋อ
เอานั่น
ค่ะ
ครับผม
<laughs> ผู้ใดถือเลขเล่งไว้เลยเด้อค่ะเพื่อแต่ว่าจริงๆในช่วงนี้ลิเกเขาก็จะแบบงานเขาก็จะเยอะ งานก็จะเยอะเต็มเดือนเต็มเดือนอะไรอย่างเงี้ยในช่วงแบบมกรากุมภามีนา กำลังหาทีมไลท์ ทีมไลท์นะคะ <laughs> สองนิ้ว จวงยายบอกว่าถือเลขว่าคันว่าถือกับสูสูเด้อแล้ว <laughs> สูสูเด้อ <laughs> โซ่สัมพร ขอบคุณค่ะขอแสดงความเสียใจด้วย เพลงใหม่ออกมือใดก่อนเพลงใหม่
เขาเด็กคนเขาเด็กว่าจังไหนอยู่เขาเด็กถามได้ห่างอยู่ น่าจะเร็วๆนี่ให้ให้มันพันนั่นกุมภานี่
บอ จริงๆเปล่าก็รอรอรอจน เราจะไม่อยากฟังไหมเข้าใจไหมแต่ว่าถ้าปล่อยโหลดปัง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 
อืม
บางแอนอดีบริมีเวลาหอนไปของอัด แล้วเขียนให้เราดิมวนอยู่แต่ว่าหัง
เพลงประมาณใด
เสียงมันยังหมืบอยู่ไหม
เพลงประมาณใด
กับของพี่บิ๊กนี่แหละของพี่บิ๊กนี่แหละ
โอ้พยาบิน โอ้พยาบินจะไปเรียนเพลงอยู่ เอาก็ไปเห็นเพจพยาบ่อยละ
มันหาย
เออ
มันบล็อกเป็นมันเป็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้แก้กันอยู่
ไม่เห็นไหม
ไปแก้เฟซได้มั้ยนี่ มันเป็นอย่าง
มันก็ขึ้นของเราเลยเนี่ย
มันป้าป้ากะมาแมนจ้า มื้อนี้อืมอรดีแบนอยู่งานกาชาดลอยเอ็ด พี่ตองเขาเล่นสองทุ่มมาเลยติ สองทุ่มครึ่งกลับมาดูลิเก เอาแล้วก็เรา
ปลดล็อกในเขาเขาสิโทรหาอั่นไอ้เย็น
ก็ โทรศัพท์ข้อแบตจะหมด
อ้ายเพชรเจ้าเป็นหยังข่อยคือแท็กบ่เห็นเจ้า
บ่ขึ้นติ
มันเป็นอย่างงู
บ่รู้
โทรหาเย็นบ่
ไอ้หนุ่มผู้ไทยสิมา
ของไอ้จุนบ่ ไอ้จุนให้ไอ้เตะ
ขอมา
เอาบักวังมาสู้ แม่ปลาบ้ากิน
คนของคนไข่ก็อยากกินโม่กับเจียวกันเนาะ
เอาบาดท้องติ
ฝัน
<laughs>
ต้องมีพร้อมกันมันสิพร้อมกันพอดี
เนาะ เขาจะผู้หญิงเป็นดอง
เป็นดองกันบ่
เออห้าได้เป็นดองกัน
กันเนาะ ข่อยได้ผู้หญิงไงเด้อข่อยสิพอหลายๆ
เออฉันสิเอาผู้ชาย ฉันสิเอาผู้ชายดอก
อ้ายรวยอยู่แล้ว
เขาจะ บัดนี้เขาจะเป็นผู้ชายนำกันเด้อบัดนี้เขาสิเฮ็ดจังใด
ไอ้รวยไอ้รวยอยู่แล้ว
เขาจะเป็นผู้ชายนำกัน
มีขันฉันเป็นผู้ชายจะได้ไปขอเธอติ
เฮ็ดจังใดบัดนี้
พี่บอยจะไปงาน ห้าโมงเย็น พี่แอนจะแต่งหน้าอยู่นี่แล้วก็ฟังสวดนะคะ ตัวเองคนดูหมื่นหนึ่ง
บ่ใส่ฟิลเตอร์เลยเขาบอกกับแฟนคลับเลยว่าไลฟ์สดต่อไปสิบ่ใส่ฟิลเตอร์แล้ว
บอสฟอสจะไล่ลิเกชมเหรอคะ
เอาไลฟ์ใหญ่มาครับ
ชัยภูมิแค่สองชั่วโมงเอง
อืม แกสิเอาหมื่นหนึ่งมั้งค่าใหม่ ปกติ
หิวเข่า
อาบอยู่ ต้องไปอาบ มาเบิ่งลิเก เวทีลิเกกำลังติดตั้งนะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านโนนสะแบงหรือบ้านไกลเลื่อนเคียง มาเบิ่งลิเกด้วยครับคณะใหญ่วันนี้มาแสดงให้คุณยายครับสวดพระอภิธรรมขึ้นที่หก นะครับอยู่ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อย